สวัสดีค่ะ มายค่ะ จากบริษัท CVM Group นะคะ ในคลิปนี้ค่ะก็จะมานำเสนอโคมไฟ UV LED Black Light นะคะ แบรนด์ของ MAGNAFLUX จากประเทศอเมริกาค่ะ ตัว UV LED Black Light ตัวนี้นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้กับงานทางด้านอุตสาหกรรม โดยจะใช้ร่วมกับการตรวจสอบทางด้าน เอ็ม ที แล้วก็ พี ที นะคะ แบบ Fluorescent ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น อี วี หกพันห้าร้อย นะคะ ในตัวนี้ก็จะมีไฟ แอล อี ดี เนี่ย ห้า ดวง ความเข้มแสงของตัวนี้นะคะอยู่ที่ เจ็ดพัน ไมโครวัตต์นะคะ โดยการใช้งานเนี่ยในระยะ ห้า นิ้วนะคะ ความเข้มแสงของ White Light ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ลักซ์นะคะ ในระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟุตแคนเดิลนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดนะคะ อันนี้หนึ่งครั้งจะเป็นแสงสีม่วง ถ้าเรากดค้าง ก็จะเป็นแสงสีขาวนะคะ อันนี้นะคะ จะมีมาตรฐานการรองรับ เอ พี ไอ แอสเม เอ เอส ที เอ็ม แล้วก็ ไอ เอส โอ นะคะ ไมค์ก็จะทำการทดสอบแสงให้ดูนะคะว่าระยะของแสงเนี่ยมันประมาณไหนนะคะ มีความสนใจหรือต้องการให้ทาง ซี วี เอ็ม เนี่ยไปสาธิตเครื่องมือเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัท CVM Group ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ